สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับกับคลิปสาระดีๆนะครับคลิปนี้นะครับเกิดจากล่าสุดนะครับที่น้าหนวดไปตกปลาที่8ริ้วนะครับแล้วก็ มีอยู่หนึ่งคอมเมนต์นะครับหลังจากที่คลิปน้าหนวดเนี่ยหมดสต็อกแล้วนะครับน้าหนวดก็ถามไปว่าอยากให้น้าหนวดเนี่ย ทำคลิปอะไรหรืออยากดูคลิปอะไรในช่องสายฟิชชิ่งนะครับมีอยู่หนึ่งคลิปที่น่าสนใจและน้าหนวดคิดว่าลืมไปได้ยังไงในเมื่อเรามีเทคนิค การตกปลาแบบนี้ก็ควรที่จะนำมาแบ่งปันให้ FC ได้ชมกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับที่เห็นกันนะครับเดี๋ยวน้าหนวดขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเวลาประกอบออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับมันก็คือลักษณะการตกปลาหรือว่าการตีเหยื่อปลอมแบบเท็กซัสนั่นเองนะครับตามรูปเลยนะวิธีประกอบมันนะครับเจ้าตัวนี้นะหนวดเรียกชื่อว่านะครับเรียกชื่อว่าอะไรดีล่ะคือใน Lazada เนี่ยมันก็คือตะกั่วตกปลานั่นเองนะครับเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยนะครับ ใน Lazada มันก็เรียกว่าตะกั่วตกปลาหรือบอกไปว่าซื้อมาจาก Lazada นะครับถ้าใครหาไม่เจอว่าตะกั่วตกปลาหรือว่าตะกั่วตกปลาสำเร็จรูปหรืออะไรแบบนี้หรือว่าตะกั่วเท็กซัสสำเร็จรูปเนี่ยถ้าหาไม่เจอก็ทักมาหาน้าหนวดอีกทีแล้วกันเดี๋ยวน้าหนวดส่งลิงก์ให้นะครับก็ตะกั่วตกปลาประเภทนี้ก็ นำมาใช้กับเหยื่อ แบบเท็กซัสนั่นแหละนะครับเหยื่อยางแล้วก็เบ็ดตะขอเดียวแบบนี้เลยนะครับวิธีการประกอบก็ตามรูปที่ได้เห็นกันนะครับก็มันก็เป็นอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งที่อำนวยความสะดวกกับนักตกปลานะครับที่ ไม่ชอบการเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนวิธีการแบบสมบูรณ์แบบอะเนาะเวลาเราตกเท็กซัสถ้าใครเป็นสายเท็กซัสจะรู้ดีว่า ตะกั่วเนี่ยจะต้องถูกร้อยไปในตัวสายนะครับนั่นก็คือ ถ้าใครขี้เกียจเปลี่ยนต้องพก2ชุดหมายถึงว่าต้องพกคันเบ็ด2ชุดถูกต้องไหมแต่ถ้าใคร ขี้เกียจเปลี่ยนในแนวของความสะดวกสบายก็ต้องเลือกอุปกรณ์เสริมตัวนี้แหละนะครับที่เป็นน้าหนวดขอเรียกว่าตะกั่วเท็กซัสสำเร็จรูปแล้วกันนะครับมันจะได้ง่ายหน่อยนะครับก็คือมันง่ายยังไงนะครับสมมุตินะครับเราตกกบยางอยู่เดี๋ยวน้าหนวดยกตัวอย่างกบยางสักหนึ่งตัวนะครับนี่เลยนะ คือสำหรับใครที่รู้แล้วน้าหนวดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้านะท่านไหนที่เป็นมือใหม่ยังไม่เคยนะครับตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับมีน้ำหนักตั้งแต่3กรัม5กรัม7กรัม10กรัมลองไปหาซื้อกันดูนะครับสมมตินี่นะครับเป็นกบยางของเรานะเราตีกบยางอยู่นะครับอ้าวสักพักเฮ้ยหมายนี้แม่งเขี้ยวว่ะนะครับหมายนี้แม่งเขี้ยวว่ะนะครับเราอยากจะเล่นปลายางหนอนยางบ้างแล้วนะครับหรือว่าต้องเอาเท็กซัสลงไปปราบมันแล้วนะครับเอายังไงดีล่ะถ้าเราจะตัดสายหน้าออกนะครับแล้วต่อกิฟใหม่รวมถึงการร้อยตะกั่วเข้าไปนะครับ เป็นงานเท็กซัสแบบ 100% เนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าเราจะกลับมาตีกบยางอีกล่ะก็ต้องทำแบบนี้อีกถูกต้องใช่ไหมครับแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ยากแล้วนะครับ ง่ายๆก่อนเลยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดยกตัวอย่างก่อนว่าเวลามันประกอบเป็น ปลายยางหนอนยางประกอบยังไงนะครับนี่เลือกหนอนยางชงมาเลยนะครับสีเขียวนะครับ เวลาประกอบเนี่ยนะครับให้เราถอดด้านนี้ออกนะครับเวลาถอดระวังนิดนึงนะเนี่ย มันจะอยู่แบบนี้นะครับดึงออกมานะครับแต่เวลาถอดถ้าถอดแล้วมันติดมันดึงไม่ออกพยายามใช้คีมนะอย่าใช้มือดึงเพราะมันเจ็บนะครับ ใช้คีมจับตรงนี้อันนึงแล้วก็อีกอันนึงดึงอันนี้ออกนะครับหรือจะใช้สายคล้องเอาก็ได้แล้วก็ดึงออกนะครับ คือมันจะมีเงี้ยงตรงนี้เอาไว้แบบล้างตะกั่วอยู่นะครับให้เรานะครับเริ่มดำเนินการเดี๋ยวกบยางออกไปก่อนนะครับยกตัวอย่างนะครับก็ปลายยางสอนไปเลยละกันนะครับใครที่เกี่ยวปลายยางไม่เป็นนะครับวัดระยะสักนิดนึงนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเราดูที่ว่ามันออกตรงไหนนะครับตัวนี้นะหนวดใช้เบ็ด 1O นะครับก็ควรศึกษาด้วยว่าปลายยางแต่ละรุ่นแต่ละขนาดเนี่ย ใช้สำหรับ ตาเบ็ดขนาดละเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นก็ใช้เบ็ดได้ไม่ใช่แค่1ขนาดหรอก2ขนาดก็ใช้ได้นะครับเนี่ยแทงลงมาที่ปลายคางนะครับนี่นะ โอเคอันนี้สอนเกี่ยวปลายยางไปด้วยในตัวเลยนะครับนี่ได้แบบนี้แล้วนะแล้วก็วัดระยะตรงนี้นะครับมันจะอยู่ข้อแถวๆนี้นะครับก็เกี่ยว ปึ๊บแทงเข้าไป โชว์ขึ้นไปบนหลัง เรียบร้อยเห็นไหมครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับแล้วก็ซ่อนตาเบ็ดนิดนึง จบแล้ว โอเคอันนี้เป็นเหยื่อยางที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวประกอบเหยื่อยางเลยดีกว่านะครับ ประกอบกับตัวเนี้ย สามารถประกอบกับเจ้าตะกั่วสำเร็จรูปได้เลยนะครับพอเรามีปลายยางแบบนี้เราสามารถประกอบกับเจ้าตะกั่วสำเร็จรูปได้เลยนะครับก็คือ นี่เลยเมื่อสักครู่ที่เราถอดมานะครับให้ง้างออกนิดนึงนะครับเนี่ยง้างมันออกนิดนึงเพื่อที่แบบว่าเวลามันประกอบเข้าอีกครั้งมันจะได้ ฝืดๆหน่อยนะครับให้มัน ไปขูดกับเนื้อตะกั่วหน่อยนะครับเบื้องต้นนะครับให้เราเนี่ยนำเจ้าตะขอตัวนี้นะครับนี่แบบนี้ก่อนเลยนะครับเกี่ยวเข้าไปในปลายยางก่อนเกี่ยวเข้าไปในตะขอเบ็ดของปลายยางก่อนนะครับไม่ต้องไปถอดแล้วนะครับใส่แล้วใส่เลยนะครับนี่มันจะใส่แบบนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง น้าหนวดชอบแบบนี้มากกว่า สอดจากข้างล่างดีกว่านะครับแล้วเงี้ยงมันจะได้มาอยู่ข้างล่างนะ นี่เห็นไหมมันจะได้เห็นภาพนะครับนี่ได้แบบนี้แล้วนะ หลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยใส่เจ้าตะกั่วสำเร็จรูปที่มันมาคู่กันเนี่ยแหละนะครับใส่เข้าไปทางนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวนะจับดีๆก่อนอันตรายนะครับ เล่นกับเบ็ด ดันเข้าไป ฟึบนี่เรียบร้อยเห็นไหมครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ texas หนอนยางแบบสำเร็จรูปนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เหมาะกับสายเท็กซัสแบบ 100% นะครับที่เขามีเทคนิคมากมายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายตีเหยื่อปลอมทั่วๆไปนะครับอย่างน้าหนวดเองอย่าง FC หลายๆคนที่ตีทั้งกบยางและเท็กซัสนะครับวิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะครับอ่ะมาดูซิว่าน้ำหนักของเจ้าตัวเนี้ยเมื่อรวมกับตะกั่วแล้วเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับน้าหนวดเคยชั่งนะมันอยู่ที่ประมาณสัก6 กรัมได้หรือเปล่าเนี่ยแหละนะครับ6.7 กรัมเลยนะไม่ใช่น้อยนะนี่นะเมื่อรวมตะกั่วแล้วนะเพราะว่าตะกั่วเนี่ย3 กรัมตาเบ็ดอีก1 กรัมก็4 กรัมอะเนาะโดยประมาณนะครับ3 กรัมถึง4 กรัมอะนะแล้วก็ รวมปลายางอีกนะครับตัวนี้ 6-7 กรัมเลยไม่แตกต่างกับกบยางเลยนะถ้าเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับก็ถือว่า ตีทำระยะได้แน่นอนนะครับการโต้ลมก็น้อยกว่าด้วยอ่ะย้อนมานะครับสำหรับนักตกปลาหรือนานาท่านไหนนะครับที่นะครับในระหว่างเส้นทางการตีเหยื่อปลอม สำหรับสายข้างทางหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เบื่อกบยางแล้วนะครับเฮ้ยไม่ไหวนะไอ้ปลายาไอ้ปลาช่อนหมายนี้แม่งโคตรเคี่ยวเลยนะครับอ้าวเปลี่ยนกบยางทันทีนะครับอันนี้เปรียบเสมือนสายที่เรามาจากคันเบ็ดละกันนะครับเพราะว่าน้าหนวดทำจำลองขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับอ้าวถอดออกจากคลิปได้เลยนะครับนี่ถอดปลายกบยางออกไปก่อนนะครับนี่ปลายยางที่เราใส่ตะกั่วสำเร็จไว้แล้วเรียบร้อยนะครับคล้องไปง่ายๆเลย นะ เท่านี้เราก็จะได้เท็กซัสนะ ได้งานหนอนยางปลายางเท็กซัสเรียบร้อยแล้วนะครับต้องการให้มันจมลึกจมเร็วๆก็มี5 กรัมติดไว้บ้างนะครับตัวนี้3 กรัมนะครับแต่ว่าน้าหนวดเคยไปหานะว่ามันมีน้อยกว่านี้ไหม พยายามหา 1.5 1.8 มันไม่มี <laughs> นะครับมันมีสตาร์ทที่3 กรัมหรือว่าถ้าเดี๋ยวใครมีที่น้ำหนักน้อยกว่านี้ส่งลิงก์บอกน้าหนวดหน่อยละกันนะครับแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ3 กรัมนั่นเองนะครับนี่แหละนะก็ ขอบคุณนะมากๆเลยนะหนึ่งท่านชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยนะเดี๋ยวน้าหนวดขึ้นให้ดูนะครับที่บอกว่า อยากให้ทำคลิปตัวนี้นะครับเกี่ยวกับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับหมายถึงว่าไอ้เจ้าตะกั่วเท็กซัสสำเร็จตัวนี้แหละนะครับก็จะได้เรียนรู้ร่วมกันนะว่าตะกั่วสำเร็จรูปสำหรับเท็กซัสแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลตรงนี้ไม่ใช่น้าหนวดหามาตั้งแต่ครั้งแรกนะต้องบอกก่อนว่าน้าหนวดต้องให้เครดิตไอ้พันนะครับไอ้พันนี่ก็คือFC แล้วก็เป็นหลานน้าหนวดอยู่ที่จังหวัดระยองนั่นเองนะครับณพันนะครับณพันนะหรือนวอมนั่นเองนะครับลองไปดูกันได้นะครับใน Lazada อยากหาซื้อก็ ถ้าหาลิงก์ไม่เจอนะมันไม่ได้ชื่อว่าตะกั่ว อะไรนะ ตะกั่วเท็กซัสสำเร็จนะมันก็ชื่อว่าตะกั่วตกปลาเนี่ยแล้วก็มันถูกส่งมาจากประเทศจีนด้วยนะแต่ว่าในไทยน่าจะมีขายแหละลองหากันดูนะครับตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะเท่าที่น้าหนวดสังเกตนะเป็นที่นิยมสำหรับนักตกปลาที่ไม่ใช่สายเท็กซัสโดยตรงนะแต่ว่ามีติดกล่องไว้เวลาเราไปตกปลาเราก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับหมายเขี้ยวๆหรือว่าหมายที่ต้องการเล่นปลายางนั่นเองนะครับอ่ะฝากด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะครับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับแล้วก็ข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดถ่ายทอดผิดพลาดไปบ้างต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับทั้งทางช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยแล้วกันนะครับคลิปดีๆมีสาระประโยชน์แบบนี้นะครับบางทีน้าหนวดนึกไม่ออกนะเราใช้อยู่ทุกวันแต่น้าหนวดนึกไม่ออกที่จะต้องเอามาทำคลิปก็ทักน้าหนวดมาได้เลยว่าอยากดูหรือว่าอยากให้คลิปเนี้ยออกเผยแพร่สู่สายตาประชา FC ของน้าหนวดทุกท่านนั่นเองนะอ่ะไปก่อนแล้วกันวันนี้บ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด